อืมหวี
ดีค่ะ สวัสดีครับเต็ง ตื่น ตื่นแล้วก็อาบน้ำค่ะเนี่ย ตื่นแล้วตื่นแล้ว ไปไสน้อมื้อนี้ ยังบ่รู้เลยค่ะ หนูว่าจะไปต้นตาล หนูอยู่ฮอดเต้ยลาน่ะ อยู่ถึงเต้ยลาเลย นอนเช้าค่ะ เบิ่งกาวติด มันเอาบ่ออก
เอาอั่นสำลีติดอันแนวเช็ดหน้าน่ะมาให้เช็ดออกมันสิออก
สวัสดีค่ะ วันนี้มาสภาพแบบ ผมก็ยังบ่เป่าอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแต่งหน้า มีใครจะเป็นสปอนเซอร์ เอ่อ เครื่องเป่าไหมคะ ว่าจะซื้อมาสามปีแล้วยังไม่ซื้อเลย
อ๋อมันเสียแล้วเขาล็อกนี่อยู่
เรามาแต่งหน้ากันก่อน เบาๆพอ เบาๆพอนะคะ เตยล่าจบจักโมงลูก
ตีห้า
บ่รู้
ตีห้า
เต้ยลาจบตีสี่ค่ะ
ตีห้า ตีสี่เริ่มเต้ย
มื้อนี้หมูกระทะบ่ลูก
เอามาซื้อของส่งเป็นแจ้งพอดี
คิดอยู่ค่ะแม่ ว่าจะกินดีไหม พี่ฝ้ายลงแล้วเหรอ แม่นค่ะ จากที่หนูเห็นโพสต์ หนูก็เพิ่งเห็นโพสต์ตอนพวกหนูสิอาบน้ำว่างหั้นค่ะ เลื่อนเห็นโพสต์พี่ฝ้าย สวัสดีทุกท่านนะคะ แม่อย่าฟ้าวเบิ่งไลฟ์พ่ออุ๋ย มันเข้าไลฟ์หล้า
เบิ่งซื่อๆว่า
เมื่อคืนนี้พี่ฝ้ายขึ้นลำเพลินค่ะ ลำเพลินแล้วก็ น่าจะกลับเลยเพราะว่าไม่เห็น อาจจะกลับเลยค่ะ สวัสดีครับ ได้เสร็จน้องฟ้าใสจ้ะ <laughs> อยู่วงใดกันอยู่บ่พ้นเมาเต็มร้อยค่ะ เมาเต็มร้อยอีกแล้ว ยืมเงินแหน่ โอ้ บ่มีเงินให้ยืมดอกเด้อ บักหล้าน้อย หล้าคำแพง ให้เอื้อยเบิ่งแยงได้บ่ล่ะ พอเอื้อยมีวาสนาได้สูนคิงหล้าพอมีแรง ตอนแรกหนูว่าแบบ หนูว่าจะไม่ขึ้นเต้ยลาแล้วนะคะ แต่ว่า ก็เลย เออ อยู่เต้ยลาช่วยเพิ่น ไหนไหนก็มีเพลงอยู่ อยู่เต้ยลาค่ะ ผู้หญิงมีหนูกับพี่แบมสองคนน่ะ เต้ยลา สวัสดีครับ เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ มีผู้ใด มีใครดูไลฟ์สดหรือไม่ มีใครดูไลฟ์สดไหมจ๊ะ เป็นไงบ้าง ผลงานออกมายังไง โอเคสีแดง เดี๋ยวค่ะที่จะ แม่นค่ะ อยู่ฮอดเต้ยลาเลย
ฮอดสุเขตมื้อนี้บ่มีงานจ้า พรุ่งนี้
ตื่นจนมาทำงานสาย นั่น ระวังถูกด่าเด้อ หลับบ่เกี่ยว ระวังโดนด่า มื้อคืนถ้ารวมอันนั้นทั้งเบิด หนูได้ร้อง เต้ยลาสอง โชว์สอง ฉากสอง หกเพลงค่ะ มื้อคืนได้ร้องหกเพลงอะ ของแท้ สวัสดีสองร้อยท่านนะคะ พี่พี่มิวทักมาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตอบแชทพี่มิว ได้สูนเฮงลาพอมี แป๊บนึงนะคะตอบแชทพี่มิว เบาๆพอ แต่ว่าเข้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เสริมไทยอยู่ไสแม่
หือ
เสริมไทย
ร้านบ่มันเป็นชื่อร้านติ
บ่รู้เสริมไทยมันอยู่รีสอร์ท
เสริมไทย
สวัสดีพ่อบอสค่ะ พ่อบอสหนูอยู่รีสอร์ท
เสริมไทยรีสอร์ทอืม
หนูอยู่รีสอร์ทตอนนี้
นี่เราก็อยู่หม้องเก่าเรานี่ล่ะ
หนูออกเข้าออกเข้าอยู่ค่ะ ยืมตังค์พ่อบอสเลย อย่ายืมตังค์หนู หนูไม่มี ใครที่จะยืมตังค์นะคะ ยืมตังค์พ่อบอส หนูไม่มีหรอก
มีหัวอะไรแล้วหันไป
เลาสิไปเฮ็ดเล็บอยู่ต้นตาล
ที่ใส่ น้ำตาล แล้วก็ส่วนที่นั่นอิหยังก็ ตีน้อยแต่ ก็ตีน้อยแต่ มีอยู่ในรังหันเนาะ หัวหัวเท่าไรก่อน
มี เท่าใดวะ
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาท
มีปลาคันมีกุ้งมีหยังกินให้มีแต่หมูอะไร
มีแต่ว่าเจ้าต้องแกะเอา เราบ่มัก ช่องอีหล่าโดดเด่นคักมื้อคืนขนาดว่าผู้ไทย ยังจะตะลึงออร่า โอ๊ย หนูไปอันนั้นแหม หนูไปซื้อแนวกิน บัดทีนี้หนูก็เลย อั่น ทุกคนน่าจะรู้จักพี่จุ้นเนาะ บ่าวผู้ไทย หนูก็เลยเข้าไปไหว้หวัดดีอ้าย เข้าไปหวัดดีอ้ายนะคะ อ้ายก็เลยขอถ่ายรูปนำ อ้ายก็เลยไปลงแบบคอนเทนต์ไง
อืมกินยาสอง สี่จุดห้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคะแนนจากพ่อพลังเงียบเมื่อคืนนะคะ
พ่อบอสจะมาเลี้ยงตีน้อยนะพ่อบอส
บอกเอาตั่วล่ะ
พ่อบอส
บ่กล้าเว้า
พ่อบอสจะมาเลี้ยงอันตีน้อยน้องมะกรูดนะพ่อพ่อบอส บอกกูสั่งวีผมแม่ลูกวีก็ได้วี ไม่เป่า
เอาแล้ว แล้วคันหวีผม ก็สิไปซื้อเครื่องเป่าอยู่เซเว่นนี่ ก่อนอื่นเราก็มาแกะมาลัยก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะไปฝากตังเข้าบัญชีเด้อ สวัสดีพ่อประสิทธิ์ค่ะ ก็คือสุดยอดมาก เฮ้ ขอบคุณนะคะ หนูอยู่ถึงเต้ยลาเลย แม่ยี มื้อคืนน่ะ ผู้สาวหน้าเวที มีผู้สาวหน้าเวทีแหมแม่ สาวตารักหลาย
พ่อฟ้า
อืม
ไม่ละเราจะต้องกัน เราไม่เสีย
เดี๋ยวหนูจะไปเซเว่นนะคะทุกคน ไม่เคยมีใครชอบสง่ามาก ตอนแรกหนูว่าจะทำผมอยู่นะคะ เพราะว่าบัดทีนี้บ่มีเครื่องบ่มีอิหยังแหมค่ะ หา ไปหาพี่พี่แดนเซอร์เพิ่นก็บอกว่า วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมาเลย สวัสดีแม่หนุ่ยค่ะ แม่แม่อยู่ไหน แม่อยู่บ่อยู่ฮอดเวลาบ่ แม่อยู่ถึงเต้ยลาเหรอ หล้านี่อยู่ฮอดเต้ยลา คิดถึงว่าซั้น โอ๊ย แม่เราก็เห็นกันมื้อวาน <laughs> แม่วันนี้ขายของบ่จ้า มื้อนี้มาขายของบ่ แม่บอกว่ามื้อนี้แม่ต้องขายของ เพราะว่าแม่หยุดแล้ว ขายอยู่จ้า มันหมานเด้อจ้าแม่ ขอให้ขายเบิดมื้อนี้ มันหมานจ้า กะบับไก่ ถ้าเป็นร้านของร้านนะ เพิ่มชีสนำ เออ เริ่มไปซื้อได้แล้วนี่ แม่แท้ๆละพาลูกผู้งาม หนูอยู่ไหน อยู่บ้านแพงค่ะแม่ อยู่ห้องค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นละมีงานรับเชิญจ้ะ แล้วก็เลยอยู่นี่ก่อน แล้วงานมื้ออื่นจั่งกลับบ้าน เสร็จงานพรุ่งนี้แล้วค่อยกลับบ้าน อยากบอกว่าน้องหลงผู้บ่าวอ้ายเอ้ย แม่นเกือบตาย กลับบ้านมื้ออื่นจ้า เสร็จงานแล้วก็กลับบ้านเลยค่ะแม่ วันนี้มาไลฟ์พูดคุยกับพ่อพ่อแม่แค่นี้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาลัยเมื่อคืนจากพ่อพลังเงียบนะคะ เจ็ดพันคะแนนเลย คนเดียวเน้นๆ แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็พี่ๆนะคะที่มาติปหนูหน้าเวที เมื่อคืนได้ติปก็เยอะอยู่ ได้ได้แบ่งหาร้อยนำ เพราะว่าพี่อะไรนะมา พี่เขาก็เลยให้ห้าร้อยหนู สรุปแล้วไปเบิ่งถึงไหม เดี๋ยววันที่สิบนะคะ วันที่สิบเดี๋ยวหนูจะเข้าไปหาพ่อนะคะ วันที่สิบเดี๋ยวรู้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่โทรนะ โอเคจ้าแม่ เดี๋ยวแม่โทรมาทางแชตล่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ